สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะ อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยเลยเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆนำมาเสนอให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันอีกแล้วนะคะ มาดูข่าวแรกกันที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ ที่มีการจัดโครงการอบรมนะคะ Rising Star Food Service เอส เอ็ม อี พัฒนาดาวรุ่งธุรกิจการบริการอาหารค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นโดยสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนคร ในการที่จะขับเคลื่อนหมุดหมายของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ส่งเสริม เอส เอ็ม อี ธุรกิจด้านของการบริการอาหาร แล้วก็วิสาหกิจชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ ทางคณะนะคะก็เลยขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจมาเข้าร่วมอบรมในโครงการ Rising Star Food Service เอส เอ็ม อี พัฒนาดาวรุ่งธุรกิจการบริการอาหารค่ะ โดยโครงการนี้นะคะได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโครงการอบรมนะคะใช้ระยะเวลา สามสิบ ชั่วโมง รวมแล้วก็ ห้า วันด้วยกันค่ะ ซึ่งใน ห้า วันนี้นะคะก็จะมีการบรรยายพิเศษต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง วางแผนการเงินอย่างไรให้ธุรกิจปัง โดยอาจารย์นิพนธ์แก่นโกมล กิจกรรมเสวนา เทรนด์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การสร้างสรรค์อาหารสำหรับธุรกิจคาเฟ่โดยคุณเสมอพรสังวาสี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณนนท์แดงสังวานค่ะ มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ อาหารหวานและขนมอบสำหรับธุรกิจร้านคาเฟ่ และการจัดตกแต่งอาหารจานหวานสำหรับธุรกิจร้านคาเฟ่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณนนท์แดงสังวาน และอาจารย์อินทิมาเฮียรันอัครวงศ์ค่ะ กิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ การออกแบบเมนูสำหรับร้านคาเฟ่โดยเชฟสุรศักดิ์เจริญจันทร์ค่ะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์สันสนีทิมทอง มีเวิร์กช็อปนะคะ การจัดตกแต่งอาหารสำหรับร้านคาเฟ่ โดยเชฟสุรศักดิ์เจริญจันทร์และอาจารย์บุษยมาลีถนนทิพย์ค่ะ มีการบรรยายพิเศษนะคะ ในหัวข้อเรื่อง ก่อนเปิดร้านต้องรู้คุณมีใบอนุญาตแล้วหรือยัง โดยอาจารย์นิชการกลับดี มีเวิร์กช็อปค่ะ เทคนิคการทดสอบภาชนะสัมผัสอาหารและมือโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรัชญาแพรมงคล และกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ กาแฟลาเต้อาร์ตสำหรับร้านคาเฟ่ และการสร้างสรรค์เครื่องดื่มแนวใหม่สำหรับร้านคาเฟ่นะคะ โดยอาจารย์ธนิการนับวันดี และอาจารย์กู้เกียรติเวียงหฤทัยค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละหัวข้อนั้นนะคะ เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่มีความสนใจ อยากจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจคาเฟ่ ธุรกิจอาหารนะคะ หรือว่าผู้ที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะคะ อยากจะเข้ามาเพิ่มเติมความรู้มาอบรมกับเรานะคะ ว่าทุกวันนี้เนี่ยเทรนด์ของอาหารเป็นยังไงบ้าง อยากจะอบรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำธุรกิจแล้ว หรือผู้ที่สนใจอยากทำธุรกิจนะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมดีๆกับทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ได้เลย หากว่าใครที่สนใจอยากจะลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมอบรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่หน้าเว็บไซต์ของอ่าทางคณะได้เลยนะคะ ที่ Facebook คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ราชมงคลพระนครค่ะ ก็จะมีลิงก์ในการกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม พร้อมกับรับใบประกาศ เข้าร่วมอบรมแบบออนไลน์ด้วย ซึ่งโครงการนี้ก็จะเป็นการอบรมฟรีนะคะ รับจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าสิบ ท่านเท่านั้น หากว่าใครสนใจก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ข่าวจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ที่นักศึกษานะคะได้รับ รางวัลนะคะ ทุนการศึกษาในการสนับสนุนทุนพัฒนาโครงงานค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ นายวรากรพลดอนนะคะ นายณภัทรพิชยกิจค่ะ นายไทยเขตสีเขียว และนายชนะชัยทองสิริ ที่ได้รับทุนการศึกษาในการสนับสนุนทุนพัฒนาโครงงานจำนวน สามหมื่น บาทด้วยกัน จากมูลนิธิสยามกัมมาจลค่ะ ในการประกวด Alert Charger นะคะ อุปกรณ์ตรวจสอบและแจ้งเตือน คุณภาพไฟฟ้าสำหรับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า จักรยานยนต์ไฟฟ้า และระบบโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กค่ะ โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์พสิทธิ์สุวรรณพิงคารนะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ภายใต้โครงการต่อกล้าอาชีวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนายัง Smart แอล โอ ที Technician มุ่งเสริมทักษะความเข้าใจและเทคโนโลยีด้าน ไอ โอ ที ในช่วงของเดือนเมษายนแล้วก็เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ที่อุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย สวทช จังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมนั้นได้มีทักษะทางด้านของ Soft Skill ที่ได้จากการเวิร์กช็อปค่ะ อย่างเช่นการแก้ไขปัญหาการค้นคว้าวิจัย แต่ว่า Soft Skill เนี่ยก็คือการเข้าไปเติมความรู้นะคะ แล้วก็ต้องเข้าไปเรียนรู้พัฒนาต่อยอดตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสิ่งที่ได้รับอย่างแรกเลยก็คือนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะคะจากสถานศึกษาก็จะมีทักษะที่ติดตัวไปตลอดไม่ว่าจะเป็นทักษะในการแก้ปัญหาการทำงานเป็นทีมทักษะการเป็นโค้ชทักษะในการเรียนรู้ปรับประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพของนักศึกษาและอาจารย์ซึ่ง เน็กเทค สวทช นะคะก็ได้สนับสนุนทีมนักวิจัยองค์ความรู้ทางด้านของ Internet of Things นะคะพัฒนาหลักสูตร แอล โอ ที แล้วก็ แอล แอล โอ ที ค่ะที่เป็นประโยชน์นะคะรวมไปถึงสถานประกอบการทางในภาคของอุตสาหกรรมแล้วก็ธุรกิจบริการที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆอาชีวศึกษานะคะได้เข้ามาเรียนรู้ได้บ่มเพาะนวัตกรสายอาชีวะพร้อมกับผลักดันเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมต่อไปในภาคของการทำงานต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาดูข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะที่มีการจัดกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติขอบสาม อีสารบัญสายสนับสนุนภายใต้โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการองค์กรแห่งการเรียนรู้และประกันคุณภาพค่ะ โดยงานจัดการความรู้หรือ เค เอ็ม นะคะคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครได้มีการจัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการประกันคุณภาพการศึกษาสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ระยะที่สองกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติขอบสาม อีสารบัญค่ะก็จะเป็นในเรื่องของสายสนับสนุนนะคะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัทมาพยุงวงศ์รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยเป็นประธานในพิธีเปิดอาจารย์ปริชาติชวนรักธรรมหัวหน้างานการจัดการความรู้กล่าวรายงานซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรสายสนับสนุนให้ได้มีความรู้มีความเข้าใจในการปฏิบัติงานที่เพิ่มขึ้นค่ะโดยการเสวนาครั้งนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการปฏิบัติงานที่ถูกต้องกระบวนการขั้นตอนสารบัญอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงแนวทางการปฏิบัติที่ดีเพื่อส่งเสริมให้การดำเนินงานนั้นจัดทำไปสู่ความเป็นเลิศต่อไปโดยได้รับเกียรติจากคุณปิยพรน้อยเจริญค่ะตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ประจำงานสารบัญคุณดาวันอ่องผุดผาดตำแหน่งปฏิบัติงานประจำงานวิชาการและบริการวิชาการคุณวันวิสาอุ่นจอกค่ะตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ประจำสำนักงานฝ่ายบริหารคุณณัฐนันท์อนุสิริตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ประจำงานสารบัญก็ได้มาเป็นวิทยากรบรรยายด้วยนะคะในหัวข้อสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ที่ห้องศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเองชั้นสองห้องสมุดศูนย์พาณิชยการพระนครค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ